สวัสดีครับ เป็นตัวแทนจากแผนก Information System นะครับ วันนี้นะครับก็จะมี เรื่องที่จะมาให้ความรู้นะครับ2เรื่องนะครับ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ภายในโรงงานนะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการจัดการความลับนะครับ ภายในบริษัท สำหรับเรื่องที่1นะครับที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับคอมพิวเตอร์นะครับภายในบริษัทนะครับสำหรับการใช้งานของโรงงานเรานะครับ ก็ จะมีการใช้งานตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มี username password นะครับในการเข้าใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ สำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่ คอมพิวเตอร์ที่อยู่บนออฟฟิศนะครับ ก็จะอนุญาตนะครับให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เข้าไปสืบค้นข้อมูลนะครับ ที่เว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ แต่ว่าสำหรับ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่อยู่ใน ที่ group room นะครับ จะไม่อนุญาตนะครับให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ จะสามารถใช้งานได้แต่อีเมลนะครับ จะสามารถส่งไปภายนอกได้นะครับ ส่งภายในบริษัทก็ได้นะครับ เราอนุญาตให้ใช้แค่นั้นนะครับ แล้วก็สำหรับการเข้าถึงไฟล์ต่างๆนะครับ ก็ จะมีนะครับได้แชร์กลางนะครับ ให้แต่ละแผนกนะครับ ได้ใช้งานนะครับ มีการฝากไฟล์ต่างๆนะครับ เอาไว้บนไดแชร์นะครับไดแชร์เนี่ยจะมีการ เขาเรียกสำรองข้อมูลให้นะครับ ถ้าไฟล์ใดๆนะครับ ที่เป็นไฟล์สำคัญนะครับ ก็แนะนำว่าให้นำมาไว้ที่ไดกลางนะครับ ไดแชร์ตรงนี้เพื่อ มีการสำรองไฟล์นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ประโยชน์นะครับของการเข้าใช้งานไฟล์เนี่ยที่เรามีแชร์กลางไว้ให้เนี่ยยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อนะครับมีการ วางแผนการผลิตนะฮะสมมุติว่า PC Planning นะครับ มีการวางแผนการผลิตขึ้นนะครับ วางแผนการผลิตให้กับส่วนต่างๆ ภายในโรงงานนะครับ แผนกต่างๆ ก็เมื่อ Planning เนี่ยเขามีการทำไฟล์เสร็จแล้วนะครับ อาจจะเป็นไฟล์ Excel นะครับ ก็นำไฟล์เนี้ยไปวางไว้ที่ไดแชร์นะครับ แล้วก็มีการแจ้งนะครับ ไปยังหัวหน้างานนะครับ ต่างๆนะครับ ในแผนกต่างๆ ให้เข้ามาดูว่าในเดือนนี้นะครับ จะมี การผลิตนะครับ เท่าไหร่บ้างนะครับในแต่ละวันนะครับเพื่อ หัวหน้าไลน์ก็จะเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูแล้วก็จะได้รู้ถึงยอดการผลิตในแต่ละวันนะครับเพื่อนำยอดตรงนี้ไปนะครับไปวางแผนต่อนะครับวางแผนการผลิตนะครับวางแผนกำลังคนวางแผน OT นะครับล่วงหน้า นะครับนี่คือประโยชน์นะครับในการ ที่มีได้แชร์กลางเอาไว้ให้แต่ละแผนกได้ใช้นะครับ สำหรับหัวข้อที่2นะครับที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการจัดการความลับนะครับ สำหรับการจัดการความลับในบริษัทเนี่ยก็ ต้องบอกว่าเป็น ข้อกำหนดนะครับจากทางลูกค้านะครับซึ่งสำหรับลูกค้าของเราเนี่ยก็จะมีอยู่เจ้าเดียวนะครับตอนนี้ก็คือ Toyota นะครับ สำหรับนะครับวัตถุประสงค์นะครับที่เราจะต้องจัดทำตัวจัดการความลับตรงนี้นะครับก็คือ1นะครับเพื่อนะครับเป็นแนวทางในการจัดการความลับ ให้กับ Toyota นะครับให้มีมาตรฐานนะครับแล้วก็มีการจัดการที่มีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับข้อที่2นะครับเพื่อสร้างความตระหนักนะครับในการดูแลข้อมูลความลับนะครับแล้วก็ป้องกันการรั่วไหลนะครับของข้อมูล สำหรับขอบเขตนะครับในการจัดทำการจัดการความลับนะครับภายในบริษัทนะครับข้อที่1นะครับ นั่นก็คือส่วนงานภายในของ Toyota หรือส่วนงานภายนอกนะครับซัพพลายเออร์นะครับที่ เกี่ยวข้องนะครับกับข้อมูลความลับของ Toyota ทั้งหมดนะครับ ข้อที่2นะครับหน่วยงานภายนอกใดๆหรือซัพพลายเออร์นะครับที่ยังไม่ได้ ปฏิบัตินะครับตามมาตรฐาน ATSG นะครับ ตัวมาตรฐานตัวนี้นะครับจะเป็น สิ่งที่ Toyota กำหนดมาให้เราทำนะครับมันมีหลายเวอร์ชันแล้วนะครับปัจจุบันคือเวอร์ชัน6นะครับ และข้อที่3นะครับ ความถี่นะครับในการประเมินก็คือจะต้องประเมินทุกๆปีนะครับ สำหรับประเภทนะครับข้อมูลความลับนะครับที่เราจะต้องจัดการภายในบริษัทนะครับก็คือมี3นะครับหัวข้อใหญ่ๆนะครับ1นะครับก็คือข้อมูลความลับประเภทข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ว่าก็คือไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าเป็น กระดาษหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเช่นนะครับเอกสารรูปภาพนะครับร่างแบบต่างๆนะครับ ที่ Toyota นะครับส่งมาให้กับบริษัทของ เรานะครับถือว่าเป็นข้อมูลความลับทั้งสิ้นนะครับ ประเภทที่2นะครับข้อมูลความลับประเภทผลิตภัณฑ์ ในที่นี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะนะครับเป็นอยู่ในขั้นตอนของการทดลองการผลิตนะครับยังไม่มีการขายนะครับเป็นรถยนต์ต้นแบบอะไรอย่างนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับ ส่วนประเภทสุดท้ายนะครับก็คือข้อมูลประเภทเครื่องจักรอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับที่ เรานำมาใช้นะครับในการ ผลิตนะครับชิ้นส่วนที่จะต้องส่งไปให้กับ Toyota นะครับเครื่องจักรต่างๆที่อยู่ในบริษัทของเรานะครับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในบริษัทนะครับล้วนแล้วแต่ว่าเป็นข้อมูลความลับทั้งสิ้นนะครับที่ Toyota กำหนดมานะครับ สำหรับเรื่อง พื้นที่การจัดการความลับนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการจัดทำความลับ ของบริษัทนะครับ ผู้ที่จะเข้าไปในพื้นที่ความลับได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็จะต้องมีสิทธิ์นะครับที่ จะเข้าไปใช้งานได้นะครับ รวมถึงนะครับการนำข้อมูลความลับใดๆนะครับออกไปภายนอกบริษัทนะครับก็ต้องได้รับการอนุญาตนะครับก่อนนะครับ สำหรับ การจะนำความลับออกไปเนี่ยก็จะต้องมีการกรอกแบบฟอร์มนะครับมีการอนุมัตินะครับจากหัวหน้านะครับจากระดับ manager ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าไปในพื้นที่หรือว่าจะนำ เอกสารนะครับออกไปได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้นะครับจะต้องผ่านการ ได้รับอนุญาตก่อนนะครับ และการจัดการความลับนะครับก็ยังรวมไปถึงนะครับการใช้งานอุปกรณ์ USB นะครับ ที่จะสามารถนะครับบันทึกนะครับไฟล์ใดๆรูปภาพใดๆนะครับออกไปได้นะครับ สำหรับตัว USB เนี่ย ทางบริษัทของเราเนี่ยก็จะมีการ ควบคุมนะครับการใช้งานอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ได้เป็น USB ที่ลงทะเบียนนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานกับคอมพิวเตอร์เครื่องใดๆได้เลยนะครับภายในบริษัทแล้วก็ ผู้ที่จะใช้ USB นะครับก็ต้องมีการ ลงทะเบียนนะครับว่า จะขอยืม USB นะครับไปทำอะไรนะครับ มีการบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ที่จะ นำไปใช้เกี่ยวกับพวกไฟล์ที่เป็นความลับนะครับก็จะต้องมีการบันทึกอีกทีนึงนะครับ ว่า จะนำไฟล์อะไรออกไปนะครับ ผ่าน USB ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับนะครับวันนี้ที่มาได้มาให้ความรู้นะครับก็โดยสรุปนะครับก็มี2เรื่องนะครับในประเด็นหลักๆนะครับก็คือ การใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับภายในบริษัทนะครับ แล้วก็ เรื่องที่คุยเพิ่งจบไปก็คือเรื่องของการจัดการความลับนะครับภายในบริษัทก็ สุดท้ายก็คือถ้าหากนะครับมีปัญหานะครับเกี่ยวกับการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ใดๆนะครับ ภายในบริษัทนะครับให้สามารถนะครับแจ้งนะครับ ผ่านหัวหน้างานได้เลยนะครับให้หัวหน้างานแจ้งมาที่แผนก IS ได้เลยนะครับก็ยินดีที่จะนะครับแก้ไขปัญหานะครับให้กับทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ